ดูดวงชาวราศีพฤษภ วันที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับในเดือนพฤษภานะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผมก่อนอื่นย้ำดวงชะตาก่อน นะผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Fool มีการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเกิดขึ้นในดวงชะตานี้นะหมอซันแนะนำให้ท่านพบเหรียญพระปางสะดุ้งมารนะจ๊ะนะครับด้านซ้ายมือจับที่เข่าด้านขวาเป็นสมาธิ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าเหรียญเก่านะจ๊ะ โน้ยบุญกุศลวาสนาของท่านตกตำแหน่งที่ดีนะผมแต่ว่ามีการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาเอาใจแปลว่าดวงชะตาของท่านเปิดรับทรัพย์ นะผมโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านเดี๋ยวเรามาไล่กัน นะผมว่าดวงชะตาของท่านเป็นยังไงบ้างตั้งแต่วันนี้วันที่สองตกตำแหน่งได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสการติดต่อเจรจาการค้าจะเป็นไปได้ด้วยดี นะวันนี้นะครับนะวันที่สอง ว่าวันที่สามเป็นยังไงอ่ะมาดูกันวันที่สามเป็นยังไงตกตำแหน่งถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นไงลุยครับหมอซันสั่งลุยวันที่สาม นะครับวันที่สี่เป็นยังไงอ่ะเปิดไพ่ดูตกตำแหน่งวงล้อแห่งวัฏจักรนะวันที่สี่วงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune ผมบอกถึงว่าดวงชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนนะถ้าท่านร้ายก็จะเปลี่ยนไปทางด้านดีถ้าดีอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นไปอีก นะผมวันที่สี่นะเพราะฉะนั้นวันนี้ นะผมระวังไว้ก่อนอย่าเพิ่งลุยนะผมทำธุรกิจการงานการเงินใจเย็นก่อน นะวันที่ห้าเป็นยังไง นะตกตำแหน่งสับสนงงงวย นะผมอาจจะทำอะไรเลอะเลอะเลือนเลือนลืมลืมเรื่องโน้นเรื่องนี้แต่ว่าสิ่งดีเกิดขึ้นมีไหมใครที่กลั่นแกล้งท่านมามันจะสะท้อนกลับไปย้อนกลับไปหาคนคนนั้น นะผมมาดูวันที่ห้า นะวันที่ห้าเป็นยังไงตกตำแหน่ง The Moon หมอซันไปทางบวกนะจ๊ะมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้เปิดรับทรัพย์รวยโชค การส่งมอบถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาวันนี้ถือเป็นวันที่ดีได้รับโชคลาภจากคนอายุน้อยกว่า นะผมในวันที่หกเป็นยังไง ให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลวันนี้ดวงเปิดมองเห็นหนทางสว่างเยอะแยะมากมายเออวันที่หก นะผมในวันที่เจ็ด นะผมตกตำแหน่ง High Percent สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเพราะฉะนั้นวันนี้ให้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงชะตาจะได้เปิด นะผมวันวันนี้ถือเป็นวันที่ดีนะผมวันที่เจ็ดนะผมวันที่แปดเป็นยังไงตกตำแหน่ง The Star เลยแสงสว่างบนจันทราเทน้ำกรวดน้ำความขันดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพามาสู่สู่ตัวท่านเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านเพราะปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้า แล้วตกตำแหน่งสิบเหรียญแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความประสมเร็จนะผมจะเจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวัง นะครับแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีวันที่แปดถึงถือว่ายอดเยี่ยมหมอซันบอกลุย นะผมวันที่เก้าเป็นยังไงตกตำแหน่งเบื่อหน่ายข้าพเจ้ารู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าถ้าท่านรู้สึกเบื่อหน่ายทำไงครับก็อยู่เฉยๆ นะวันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆประดิษฐ์ประดอยทำอะไรริเริ่มเริ่มต้นอะไรช้าๆก็เป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องเร่งรีบ ดวงชะตาจะเปิดก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับผมนะผมย้อนไปฟังแล้วเอาไปปรับใช้ได้นะครับไล่ฟังแต่ละวัน สำคัญนะครับถ้าเรารู้นะ เราก็แก้ไขดวงชะตาเราก่อนไว้ได้ นะผมถ้าเรารู้ว่าตรงนี้จะเป็นอะไรครับรู้ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไปปล่อยนกปล่อยปลา ถ้ารู้ว่าเราติดขัดเรื่องราวต่างๆนะเรื่องแก้กรรมต่างๆเราก็พบเหรียญปางสะดุ้งมาร นะผมให้ไปปล่อยไปถวายสังฆทานแล้วถ้ารู้ตกตำแหน่งอะไรเราก็อยู่กับบ้านอยู่เฉยๆอย่าไปข้องเกี่ยวข้องแวะกับใครบางคน นะผมในโชคชะตาดวงชะตาของท่านยังเป็นยังไงนะผมต่อจากนี้ไปอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะดลบันดาลดลจิตดลใจให้แก่ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดปักตกหนึ่งไม้เท้ามันเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาด้วยดวงชะตาของท่านจะเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาแล้วปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา อดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวกับทุกสิ่งทุกอย่าง พระราชาเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันหนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นบ่งบอกได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ท่านจะรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายไม่นานไม่ช้าเดอะซันบังเกิดแน่นอน ภายในห้าวันหกวันเนี่ยนะผมแสงสว่างเข้ามาประเดประดังดวงเศรษฐีเงินล้านทำไมจะเกิดขึ้นกับตัวท่านไม่ได้อย่าดูถูกตัวเองครับ ทำไมหรอครับดวงเราไม่ดีหรอ นะผมทำไมหรอผมมันต้องดีสินะผมอย่าดูถูกดวงดวงชะตาตัวเองเพราะฉะนั้นการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเป็นสองหรือเปล่าล่ะนะไม่รู้ใครจะมาหลอกใครกันแน่ก็เข้ามาสิครับ นะผมผมจะหลอกคุณหรือคุณจะหลอกผมกันแน่เพราะว่าดวงชะตามันตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบ ใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายก็แปลว่าดวงนี้ไม่ใช่ธรรมดาไง นะผมด้วยเรื่องราวต่างๆเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ด้วยเรื่องราวต่างๆเข้ามาสุขสมสมหวังดังใจหมายอัศวินยังขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองเปรียบเสมือนอะไรครับเปรียบเสมือนเทวดานำพาโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาในช่วงชะตาในห้าวันนี้ นะครับตั้งแต่วันที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยนับในห้าวันนี้มันต้องมีข่าวดีละ ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรด้วย ถ้าท่านตกตำแหน่งไม่ดีจะบอกว่ามันจะดีได้ยังไงมันก็ไม่ยังไม่ดีอ่ะมันก็ยังประคับประคองไปท่านก็ต้องระวังต่อไปแต่ถ้าท่านดวงชะตาตกตำแหน่งดีหมอซันบอกลุยดวงชะตานี้เปิดรับทรัพย์รวยโชคตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาทำบุญยิ่งมากยิ่งดีนะผมเข้ามาประเดประดังกับสู่ตัวท่านเพราะว่าดวงชะตาแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะผมนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวนะอดทนอดกลั้นกับปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านปล่อยวางเฉยไงเป็นอุเบกขาไง นะผมไม่ต้องไปสนใจผ่านมาเออเออรู้แล้ว นะเคยเจ็บมาแล้ว เคยโดนหักหลังมาแล้วหักอกมาแล้วปล่อยวางได้ไหมปล่อยก็ปล่อยปล่อยแล้วสบายไหมเออสบายดีนี่หว่า แต่เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตจะเจริญรุ่งเรืองสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีปู่ศรีปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองเปรียบเสมือนเทวดามาส่องแสงนำทางให้แก่ท่าน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นจะมีการส่งมอบถ้วยทองก็แปลว่าจะมีโอกาสทองครั้งใหญ่เข้ามาในดวงชะตาของท่าน ท่านก็เตรียมตัวสิครับ เตรียมตัวเฉลิมฉลองเตรียมตัวรวยเตรียมตัวเฮงนะพลังบวกก็มาจัดหนักจัดเต็มนะจ๊ะ แล้วผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้นะครับขอให้ได้แช่มชื่นครับสวัสดีครับ